สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access นะครับ มารีวิวตัวจอ Android ใน BMW X5 นะครับ ตัวปีระหว่างประมาณน่าจะประมาณ 10 ถึง 12 นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้ โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนจอเป็น Android 10.2 นิ้วไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เต็มๆ ดูโดยภาพโดยรวมนะครับ ไม่ได้สูงกว่าคอนโซลนะครับ แทบจะบอกว่าเสมอกันด้วยซ้ำไป อันนี้จอที่เคยเปลี่ยนมานะครับ อันนี้เป็นระบบ WinCE รุ่นเก่า ก็คือถ้าเทียบง่ายว่าจอเดิมตัวอันเนี้ยในตอนที่ก่อนติดมาเนี่ยก็คือเป็นสเกลจอ 6.5 นะครับ เป็นเดิมโรงงานมา อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 10.2 นะครับ ทีนี้มาดูที่คำถามที่เจอบ่อยๆ ก็คือ เฮ้ย onboard ใช้งานได้ไหม ยังเช็คงานใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ต้องกังวล ในหน้าอยู่ในหน้าของตัว interface เดิมรถก็คือ control จากตัว iDrive มันนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะไปในหน้าเมนูที่เป็นระบบ Android นะครับ โดยการกดเมนูนี่แช่ไว้นะครับ
Your relaxing music
ตอนนี้อยู่ในหน้าระบบ Android แล้วนะครับ แต่เสียงที่ได้ยินยังอยู่ในหน้าของตัว FM อยู่นะครับ ไม่เป็นไรจะเป็นระบบ auto ให้นะครับ เวลาพี่เลือกเพลงเล่นไฟล์เพลงจาก USB ที่เสียบไว้อยู่ในตัวของจอ Android แต่ไฟล์ที่ได้ยินอยู่นี้เป็นไฟล์ที่ติดอยู่ในเครื่องนะครับ ผมจะ control ในการเปลี่ยน track ละกันจาก iDrive นะครับ สามารถควบคุมการเปลี่ยน track ได้จาก iDrive นะครับ และ multifunction ที่พวงมาลัยก็สามารถ control ได้นะครับ ใช้งานควบคุมทั้ง iDrive แล้ว multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ปรับเสียง โอเคผมจะกลับไปที่ในหน้า ผมจะเล่นดูเมนูอื่นบ้างครับก็จะมี Navi ก็เลือกเป็น Google Map โอเคแต่ผมยังไม่ได้ทราย เข้าไปนะครับ ไหนอ๋อโอเคยืนยันโทษที ครับผม ก็สามารถใช้งาน Google Map ได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้สมัคร Gmail ต่างๆลงไปนะครับ กลับก่อนก็อันนี้ก็จะเป็น Bluetooth ครับการใช้งานได้ทั้ง Bluetooth ในการ speaker และ Music นะครับและในการโทร วิดีโอไปดู ที่เลื่อนอยู่ผมควบคุมผ่าน iDrive นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ที่ติดในตัวเครื่อง Android นะครับภาพมันสะท้อนนิดนึงนะพี่เพราะว่า รถคันนี้ไม่ติดฟิล์มเลย ครับอันนี้ก็เล่นเป็นไฟล์วิดีโอนะครับรองรับ MKV AVI MP4 นะครับ Information ก็คือตัวไอ้ Car Info ก็คือตัวกลับไปในหน้า interface เดิมของตัวรถมัน ครับเบราว์เซอร์ไม่มีอะไร File Manager ก็เป็นดูไฟล์ต่างๆที่เราเสียบเข้าไปนะครับแล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลลงไปที่ตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้เป็นสเปค เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เป็นสเปคแรม2 36 จิก DVR ฟังก์ชันนี้เราไม่ได้ใช้ on board ไอ้ dashboard Phone Link ก็มีเป็นลักษณะ Mirror Link อะครับ ก็คือเอาภาพจาก iPhone หรือ Android เอาภาพขึ้นตัวจอนะครับ ไป อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ควบคุมผ่านได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้พี่เขาเพิ่มตัวดิจิตอลทีวีด้วยนะครับ การใช้งานของตัวดิจิตอลทีวีนะครับก็ เป็นลักษณะการเปลี่ยนช่องด้วยรีโมทนะครับแสงมันสะท้อนผมถือดีๆก่อน
ขอบคุณ
เป็นทีวีของอาซุกะนะครับ
แคท
กล้องมันไปโฟกัสที่ตัวจอนะครับมันเลยตำแหน่งอื่นเลยมืดผมเปลี่ยนช่องให้ดูแล้วกัน ครับอันนี้ก็เพิ่มทีวีดิจิตอลเข้าไป ครับในตัวฟังก์ชันของตัวดิจิตอลทีวีเมนูต่างๆ โอเค อันนี้เป็นการติดเพิ่มนะครับ tuner แล้วก็มาดูกล้อง 360 อันนี้ก็เป็นกล้อง 360 นะครับ ครับ เราจะกลับไปหน้าเมนูเดิมของตัวรถนะครับ ด้วยการกดแช่ อันนี้ก็อยู่ในหน้า interface เดิมของรถแล้วนะครับ ครับ โอเคครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์ เบอร์ติดต่อ 0823434332 ครับผม ขอบคุณครับผม